นุสบาสอนม็อบด้วยความหวังดีให้ตั้งใจเรียนที่สุด นุสบาบุญกันดาราชื่อดังภรรยาพุทธิพงษ์บุญกันรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า กลับบ้านเถอะค่ะน้องๆกอดกอดกอดอีกไม่กี่ปีก็เลือกตั้งใหม่แล้วโดนคดีมีแต่เสียเงินหมดตัวติดคุกหมดอนาคตจนมีผู้มาแสดงความคิดเห็นมากมายทั้งที่สนับสนุนและเห็นต่างและต่อว่าโดยรายหนึ่งตั้งคำถามว่าเลือกตั้งใหม่แล้วจะได้นายกคนใหม่หรือซึ่งนุสบาตอบว่าได้สิคะตามระบอบประชาธิปไตยเหมือนทั่วโลก กระทั่งนุสบาได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปทำให้มีคนเข้ามาถามว่าลบทำไม นุสบาจึงตอบว่าตามสิทธิเสรีภาพส่วนตัวค่ะไม่อยากให้แฟนเพจขัดแย้งทะเลาะกันค่ะคุณสุภาพบุรุษมีอะไรเหรอคะ พร้อมตอบความคิดเห็นหนึ่งว่าตั้งใจเรียนคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคนเก่งรีบเรียนให้ดีที่สุดแล้วมาช่วยกันนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน